Weil deine Kamera einen Lichtverstärker drin hat.
จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปปั่นจักรยานค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ข้างทางก็จะมีกองไม้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ โอ้ โพรงนี้น่าจะเป็น ที่อยู่ของ ใครบางคนที่มีสี่ขาแน่ๆเลย ที่ Orthwanwaan เห็นกองไม้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะพรานให้คิดถึงสมัยที่เป็นเด็กค่ะ เพราะว่าสมัยเป็นเด็กอ่ะชอบไปวิ่งเล่นที่โรงไม้ เพราะว่า เอ่อ คุณพ่อทำงานที่โรงไม้นะคะ ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไปปั่นจักรยานค่ะ แล้วก็เลย เห็นกองไม้ข้างทางเยอะมากๆค่ะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งส่วนเสี้ยวส่วนหนึ่งส่วนใดนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ก็เลยอยากจะ แชร์ความรู้สึกเก่าๆสมัยเป็นเด็กตอนนั้นน่าจะ หก เจ็ด แปด เก้า ขวบค่ะ เพราะว่า เจ้าเก้าขวบนี่คือต้องออกจาก ประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านมีปัญหาสมัยนั้น คุณพ่อของ Orthwanwaan ท่านก็ทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ท่านก็ทำงานที่โรงไม้อะนะคะ ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วก็ จะคิดฮอดอีพอค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจ ให้ Orthwanwaan จนมาถึงคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมอยู่เป็นเพื่อนกันต่อไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากๆที่เป็น กำลังแรงใจให้ Orthwanwaan ขอบคุณทุกอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ